สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับวันนี้วันนี้ไม่มีคลิปมารีวิวอะไรนะครับ วันนี้อ่ะ มาบอกนะมาขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะ ตรงนี้เลยนะ หนึ่งพัน sub แล้วนะครับ ตอนนี้ถึง หนึ่งพัน sub แล้วนะ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคน เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ที่เข้ามากดติดตามนะครับ ยังไงก็ฝาก กดติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ กดกดติดตามกันไปเรื่อยๆเผื่อเรามี การรีวิวใหม่ๆ หรือแก้ไขปัญหาอะไรนะจะได้มาแชร์กันนะครับ อันนี้สถานที่ด้านหลังของผมเนี่ยจะเป็นสถานีรถไฟของจังหวัดชลบุรีนะครับ อันนี้จะเป็นวิวนะเป็นวิวด้านหลังก็จะเป็น อ่าภูเขา นะครับ ด้านหลังจะเป็นภูเขาซึ่งเป็นวิวที่สวยนะเห็นไหมจะมีเพื่อนๆเข้ามาเปิดเพลงมาสังสรรค์ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายของชลบุรีนะครับ เป็นสถานีรถไฟชลบุรี อันนี้มุมด้านหลังนะครับ ก็เป็นวิวสวยสวยงามนะครับ สถานที่ชลบุรี ก็ขอบคุณนะขอบคุณอีกครั้ง ขอบคุณสำหรับหนึ่งพัน sub นะครับ ยังไงก็ติดตามกันไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากๆเลยวันนี้ไม่ได้มารีวิวอะไร มาขอบคุณขอบคุณจากใจจริงนะครับ แล้วก็ขอเพื่อนๆนะที่เข้ามาใหม่ที่มาเจอก็กดติดตามนะครับ กดติดตามอีกนะ หนึ่งพัน sub แล้วก็จะไป สองพัน sub นะครับ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ